อย่างที่เราได้เรียนรู้หลักการการเสริมสร้างวัคซีนใจในชุมชนกันไปแล้วนะคะ โดยหลักการ4สร้างเนี่ยจะเกิดขึ้นได้จะต้องอาศัย2ใช้ในชุมชน นั่นก็คือศักยภาพและก็สายสัมพันธ์ในชุมชน ดังนั้นเพื่อให้การเสริมสร้างวัคซีนใจในชุมชนนะคะ ประสบความสำเร็จและยั่งยืนเนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งการสร้างการมีส่วนร่วมนั้นหมายถึงกระบวนการในการดำเนินกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง หรือดำเนินการใด ๆ อย่างมีเสรีภาพ ตามสิทธิและหน้าที่ของชุมชน ที่มีเป้าหมายหลักในการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน โดยให้สอดคล้องกับวิถีการดำเนินชีวิต ค่านิยม ประเพณี และทัศนคติของคนในชุมชน แล้วก็เปิดโอกาสให้คนในชุมชนนะคะ ร่วมมือร่วมดำเนินการ ติดตามประเมินผล รวมถึงร่วมรับผิดชอบ หรือร่วมใช้ประโยชน์จากการดำเนินกิจกรรมนั้น โดยในการเสริมสร้างวัคซีนใจในชุมชนนะคะ ได้ประยุกต์ใช้กระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนค่ะ เพื่อให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนในชุมชนเนี่ย เช่น ผู้นำชุมชน ทั้งในระดับตำบล ในระดับหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม พัฒนาสังคม กลุ่มชมรมต่างๆ ในชุมชนแม้กระทั่ง NGO รวมถึงประชาชนนะคะ ได้เข้ามามีส่วนในการออกแบบกิจกรรม วางแผนปฏิบัติการในชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต และลดผลกระทบทางสุขภาพจิตจากสถานการณ์วิกฤต รวมถึงปัญหาอื่นๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของชุมชนด้วยค่ะ